เต๋ เต๋ อยู่ว่าให้บุญชูเล่นบ้างนะครับ บัวบานอยากเล่นน่ะ ลูกเราเล่นนี่เดี๋ยวลูก ไป เอาเลย ใครเครียดบ้าง ใครเครียดบ้าง นี่ นี่ ไม่ได้เล่นเดินละ โอ้ย ไปขโมยจากอุ้มบุญนะครับ เจ็บมือ เจ็บมือ บักมิ่งห้องพี่น้อง มิ่งร้องครับ ควานเจียวก็ดูน้องอยู่ โอ้จุ มีความสุขเขาละบัวบาน ฮะ ที่ลงคลิปไปครับก็มี ช้างจานเอ็มครับ แล้วก็สามสาว ลองซูมดิ โอ้โหซูมได้7เลยนะครับ ดึงออกมาฮะ สามสาว สีบอกอยากดูบัวบานเนาะ แล้วก็ดูบัวบานนะ อาจ้าเตะ อือหือ อือหือ บุญชูก็นิ่งๆอยู่ตอนนี้ ปีใหม่ อมบุญ รสมะพร้าวครับ แกะมาทันเลย ช่วงนี้ก็จะมารวมตัวกันบ่อยนะเพราะว่าอยู่ในเทศกาล ใกล้ปีใหม่แล้วนะ เดี๋ยววันจันทร์จะไป ทำบุญกันนะ ไม่ยกได้ นี่วิวนี้ บัวบาน โอ้โหดู มีความสุขนะ ดูคนจะ อุ้ยลืมไป ลืมไปลืมไป ลืมตัวอีกแล้วนะ จึ๊บนี่ ไปแย่งอุบุญมา นี่จึ๊ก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  เตะ เตะ ช่วงนี้อยากมาเห็นหลายๆเชือกเนี่ยมาที่เดียวเลยนอนละไอ้ยะไอ้ยะ มันชู่ไหม มันชู่ไหม ไอ้บัวมึง ยังเก่งนะบัวมึงยังเก่งนะ อ๋อเห็นแต่ดาบไปน้อง คือกูเตะมึงถอยเตะนะ โอ้โหมันจะถอยเตะบัวบานนะ อ๋อ อือหือ อืม ดูดากสิ โหดูจานเอ็มฮะ ชึบ อืมอืมอืม อืมอืม อุ้ย นอนลูก นอนบนยางรถเหรอลูก <laughs> นอนจึช จึช จึช อืมอืม อืมอืม อืม มิ่งร้องมิ่งร้อง นี่ นี่ อาจจะปึ๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหแทงครับ มันก็แทงมาเขาอะพอ คิดซะว่านี่คือบักดาว ทินบักดาวนี่เปลี่ยนไหมเป็นบักบุญชู นี่ โตแล้วก็ยังเล่นเหมือนเด็กฮะ นี่ มันหนักมากเลยนะครับ บัวบาน ทำไงดี เฮ้ยเฮ้ย มันชูวะ บัวบานมันกูเล่นแน่ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับ เออเออ เออ เออแท่งไปน้องเออเออ บัว บัวแล้วบัวแล้วบัวอีกครับนึกสั่นละแท่งแท่ง แท่งพี่น้อง แท่ง แท่งเออ แท่งเออแท่งเออ แท่งเออ เพชรมือ อืม อืมอืมอืม แท่งอือแท่งอือ แท่งอือ มันชื่อว่าเอาแผงกูเล่นแน่ <laughs> เนี่ย มีความสุขครับโอ้ย บัวบนชูอยากเล่นน้ำ บัวก็อยากเล่นน้ำบัวอันว่า บัวก็อยากเล่นน้ำบัว ปีใหม่ อยากเล่นน้ำบักบัวแหม่ เอาให้เล่นน้ำเน่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อืม อืมอืม อืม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  อืมเบิ่งอืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม กีฬาในร่มก้มแล้วแทงครับบัวบาน อืม อืม ลูกว่าบนชูมาเล่นเดี๋ยววะ เล่นเดี๋ยววะ เออ อ๋อ FC ถามนะครับ บอกว่าเล่นไม่ได้นะ อยู่ว่าให้บุญชูเล่นบ้างนะครับ แล้วบุญชูนี่เล่นแรงนะ อือหือ อืม อืมสบายใจ อือหือ อือ อือหืออือหือ อือ บักอ้วนได้บักอ้วน ปล่อยให้เขาเล่นไปนะ เขาจะมีความสุขเขาครับ ฮะ คุณหมอจะมาแล้ว ฮะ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  ฮึฮึป๊บ ป๊บ ดูไปแล้วมีแตงแล้วก็มี นี่นะฮะ ก็ รอบัวบานฉีดยาแล้วจะพาบัวบานกลับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ